จากสโลแกนฝรั่งรักไทยใจลูกทุ่งโจนัส แอนเดอร์สัน ตอนนี้ผ่านมาแล้ว ยี่สิบ ปี ล่าสุดเจ้าตัวบอกขอเปลี่ยนสโลแกนรับซิงเกิลใหม่และฉลอง ยี่สิบ ปี ในวงการเพลงลูกทุ่งอีกด้วยค่ะ
วันนี้มาพร้อมกับฉายาใหม่แล้วก็ซิงเกิลใหม่นะฮะ จากทุกๆปีตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเป็นฝรั่งรักไทยใจลูกทุ่ง ผมขอพัฒนาบ้างนะครับ มัน ยี่สิบ ปีแล้วมันน่าจะอิ่มตัวขอเป็นฝรั่งคลั่งไคล้ฝรั่งคลั่งอ่ะมีเยอะ แต่ว่าฝรั่งคลั่งไคล้ ใครจะเป็นสมัครเข้ามาได้เลยนะครับ ก็คือขอประกาศตัวในวาระสำคัญก็คือ ยี่สิบ ปีโจนัส แอนเดอร์สันนะครับ กับอีกหนึ่งผลงานเพลงที่มีความสนุกเช่นเคย มีความเป็นตัวเราเช่นเคย มีความเป็นฝรั่งที่รักไทยจริงๆ เช่นเคย ก็คือขอเป็นคำใหม่ขึ้นมาที่เป็นของโจนัสก็คือฝรั่งคลั่งไคล้ครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าโจนัสคลั่งไคล้หลงไหลประเทศไทยอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือตอกย้ำในเพลงครับ อยากจะบอกตัวตนของความเป็นฝรั่งคลั่งไคล้ก็คือฝรั่งช่างลุย ฝรั่งช่างคุย หรือว่าฝรั่งขี้คุยก็ได้ <laughs> แล้วก็ฝรั่งช่างกิน
เพลงนี้เห็นบอกมีพี่เขียวมา featuring ด้วย
ใช่ก็ก็ อาจจะไม่ถึงกับเป็น featuring นะครับ เป็น guest รับเชิญฮะ
แจมด้วยค่ะนิดนึง คุณโจนัสเขาทำเพลงน่ารักมากๆเลย เพราะว่าหลายๆคนรู้ว่าเวลาชาวต่างชาติหรือฝรั่งที่เราเรียกว่าฝรั่งนั่นแหละเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเวลาเขาหลงรักเมืองไทยหลงรักวัดไทยหลงรักอาหารไทยสถานที่ท่องเที่ยวไทยเราก็จะมีความรู้สึกมีความสุขที่เห็นเขารักประเทศไทยชอบประเทศไทยใช่ไหมคะเพลงนี้น่ารักมากคุณโจนัสเขาร้องแบบร้องเอ่อตะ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 ฝรั่งร้องเพลงไทยชัดมากเลยเขาก็ให้โอ้เจเน็ตเขียวไปแจมหน่อย Hey you what is คลั่งไคล้ คือหมายถึงในเพลงเขาบอกเขาคลั่งไคล้ประเทศไทยไง What is คลั่งไคล้อะไรคือคลั่งไคล้เห็นไหมเขาบอกเขาทำทำภาพให้เขาหน่อยเพราะว่ามีแต่เสียงไม่ได้เขาต้องเห็นหน้าเจเน็ตเขียวด้วยบีบท่าเลยคุณโจนัสคุณโจนัสก็บอกว่า มือนึงก็ ตะโกนเรียก you อีกมือนึงก็ป้องปาก Hey you สี่สิบห้าเอียงอีกสี่สิบห้าองศา
พี่เขียวเนี่ยโอ้โหตีบทแตกมากเลยนะครับ แค่นี้ไม่กี่วินะครับ ฝากผลงานโจนัสฝรั่งคลั่งไคล้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนเลยนะครับ มาร่วมสนุกกันมาเฮฮากันในแบบของคนที่รักคลั่งไคล้หลงไหลประเทศไทยเหมือนผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นไทยหรือเทศหรือใครก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถสนุกคลั่งไคล้หลงไหลในความเป็นไทยในทุกด้านแน่นอนไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตะละตะตะนะให้ชอบ
อ้าวคนไทยทั่วประเทศและใครก็ตามที่คลั่งไคล้ประเทศไทย อย่าลืมไปฟังกันนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย